สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับไร่มันนะแหล่งที่สามนะครับเนาะนะครับเจ็ดไร่ มันจะติดถนนลาดยางนะครับติดถนนลาดยางเจ็ดไร่กว่านะครับนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ อาดนี่มันปลาหญ้าหรือปลามัน โอ้ยมีแต่หญ้าอรวด เห็นบ่ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นลำมันหรือว่าเห็นต้นหญ้าครับท่านผู้ชม คักแน่หลายโอ้ย ปลาหญ้าคักๆครับ เจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่ บ่ต้องตัดลำมันเลยครับให้นี่ครับให้ที่สามครับเนาะนะครับบ่ต้องตัดลำมันเลยครับ ปลามันนะครับเนาะเจ็ดไร่ครับมีแต่ปลามีแต่หญ้าครับ เบิ่งนะครับ เต็มเลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับเนาะคงไม่ได้หยังครับนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองถอนเบิ่งก่อน โอ้ยเน่ากะเน่าบานนี่ คุ้มบ่เนาะครับ มีแต่หญ้าครับ เจ็ดไร่ครับตรงนี้ครับเนาะจะติดถนนลาดยางข้างหน้าครับนะ เจ็ดไร่นะครับ เดี๋ยวมาอยู่บ้านแล้วครับเนาะนะครับทำไร่ทำสวนดีกว่านะครับนะ ก็นี่แหละครับไม่ได้ดูแลครับปลูกทิ้งไว้ครับนะมีแต่หญ้าครับเต็มเลยครับ ปลูกทิมทิมปลูกทิมทุ่มก็จังสี่หละครับมีแต่หญ้าเต็มเลย นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับวันนี้พามาเบิ่งเอ่อ ไร่มันสำปะหลังแห่งแหล่งที่สามนะครับเนาะแหล่งที่สาม เจ็ดไร่กัวครับเจ็ดไร่กัวตัวนี้ครับเนาะคือสีแลนตัดเอาค่าเดียวแล้วนะครับ เหมือนจะวิ่งตัดแป๊บเดียวน่าจะเสร็จนะครับเนาะนะครับมีแต่หญ้าครับบางที โอ้ยหักเนี่ย บ่ต้อง เสียดแล้วครับนะว่าแม่นไอ้ทุ่งดอกไม้อรวดเลยนะครับ น่าสีได้อยู่มั่งประมาณต้นนี้เบิ่ง ก็สิมีหัวอยู่ดอกเพราะว่าน้ำมันบ่หึมครับนะแต่ว่ามันหกแห้งครับ คงสิไถเลยครับเบิ่งทรงนะครับเนาะ ดูทรงแล้วน่าจะไถเลยนะครับ น่าสิไถเลยนะครับ เบิ่งแล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับนะโอ้โหเมื่อยหลายครับเห็น เห็นแล้วเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยหรอกครับบ่เมื่อยทอ ไม่เมื่อยเท่า อันนี้หรอกมาเห็นป่ามันแล้วมันป่าหญ้าซัดๆนะครับ <laughs> นี่มันป่ามันหรือป่าหญ้าครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับสวัสดีครับ